อ้าวเริ่ม
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้วเนี่ยก็บอกว่าเริ่ม
เอาละสวัสดีครับสวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้ก็ เราก็มีวันนี้จะมาทำอาหารกันนะครับพอดีเพื่อนๆก็มากันแล้วก็ เราก็เตรียมอุปกรณ์กันไว้แล้วเมื่อสักครู่นี้
ต้อง smooth อย่างนี้
เราก็ได้ไปหาวัตถุดิบก็คือเกริ่นไว้ตั้งแรกว่าวันนี้จะมีเมนูไข่มดแดงนะครับเมื่อกี้ก็ไปแย่กันมาแล้วก็ เนี่ยเริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มจะ จากที่เมื่อกี้แช่น้ำก็ฟื้นแล้วแต่ก็มีไข่พอสมควรอยู่ก็พอจะทำเมนูได้ วันนี้เราก็จะมีเมนูที่นำด้วยไข่มดแดงนะครับก็จะมี ไข่เจียวแล้วก็เดี๋ยวผมให้เรือไปก่อน เราสถานที่ถ่ายทำมาติดอยู่กับแม่น้ำบางปะกงนะครับแม่น้ำบางปะกง แล้วก็ มีผู้เข้าชมอยู่ หลายท่านอยู่นะครับที่สตูดิโอเรา น้องหวายนะครับตอนนี้นั่งรอมา2 ชั่วโมงแล้วแล้วก็มีพี่บีนะครับแล้วก็มี อีกหนึ่งในสตูดิโอตอนนี้นอนพักผ่อนอยู่นะครับเพราะว่ารอมา3 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็วันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา
และท้ายรางวัลจะแจกเกม
แล้วเราจะมีการแจกรางวัลด้วยใช่เรามีการแจกรางวัลด้วย
capture โพสให้เราเห็น
เดี๋ยวสักพักหนึ่งโพสให้เราเห็น
ห้าละห้าละ
โอเคโพสให้เราเห็นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เดี๋ยวเราจะมี การเล่นเกม ร่วมสนุกมีแจกของขวัญด้วย
โอเค
มีแจกของขวัญด้วย
เจ็ดละ
ก็วันนี้ เดี๋ยวเกริ่นก่อน เราจะมีเมนู ที่เกริ่นได้ว่าเป็นไข่มดแดงแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่ฟาร์มเรานะครับแล้ววันนี้เราก็ได้ รับ
เกียรติ
เกียรติจากเชฟเพิงนะครับมาจาก เพิร์กเนินหอมตอนนี้เชฟกำลัง มาที่นี่แล้วนะครับก็ได้รับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันนะฮะในครัวสุสีฟาร์ม
เกียรติจากเชฟของเรานะครับผมก็จะให้เชฟเขาเป็นผู้ ทำอาหารต่างๆนานาวันนี้เดี๋ยวเชฟเชิญด้านในนะครับเดี๋ยวเชฟเชิญด้านในนี้ เชฟเพิงครับเชฟเพิงเชิญด้านในเชฟเพิงปิดด้วยปิดด้วยเดี๋ยวหลบเดี๋ยวผมไม่ได้
โอ้โห โทษทีฮะโทษที
ผมเดี๋ยวให้เชฟแต่งตัวก่อนนะครับเพราะว่า เราต้องรักษา ความสะอาด
เอ๊ะพอจะบอกได้ไหมครับ
ไม่ใช่ปิดนี่
ไม่ออก
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมปิดให้ก็ได้ ได้ไหม นั่นโอเค
ของรางวัลเป็นอะไรครับนี่
ของรางวัลของเราเป็นมะม่วง3 กิโลนะครับ
ฟรีใช่ไหมครับ
ฟรีส่งฟรีที่ไหนก็ส่งทั่วไทย
โอเค เดี๋ยวกูจะย้ำบ่อยๆนะ
มะม่วง 3 กิโลเอาไปเลย
สวัสดีครับวันนี้พร้อมแล้วฮะ รู้สึก ดีใจฮะที่เพื่อนสู่เขารับเชิญมาในครั้งนี้นะฮะ วันนี้เขา
ร้อนมากเลย
ร้อนไปยืนตรงนั้นก็ร้อนเนี่ย
ร้อน
วันนี้นะครับไอ้ที่เขาเชิญผมมานะฮะไอ้ วัตถุดิบวันนี้ ไข่มดแดงครับ นะฮะแล้วเราจะมาทำเมนูไหนฮะมันจะ วันนี้เราต้องมาติดตามกันนะฮะ ได้ข่าวว่าเขา
เราเสียงว่าเรา
อยากทานไข่เจียวไข่มดแดงเราจัดให้ครับ
มีอะไรบ้างนะเมน
เมนูวันูนี้มี3รายการนะครับคือไข่เจียวไข่มดแดง1แล้วก็ยำไข่มดแดง2นะฮะ3ต้มยำปลาช่อนนะฮะจากฟาร์มของสุศรีฟาร์มนะฮะอันนี้จากฟาร์มเลยฮะ
มีอะไรบ้าง เดี๋ยว โชว์ปลาของเรา
นี่ครับไซส์นี้นะฮะ
นะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวฝากบอกลูกค้า นะครับลูกค้าทุกท่านที่ได้ออเดอร์ปลาแดดเดียวไว้นะครับตอนนี้พอดีแดดมันไม่เสถียรมากเลยเดี๋ยวมีแดดเดี๋ยวไม่มีแดดเราก็เลยตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องพักให้แดดมันดีก่อนคุณภาพมันจะได้ดีงั้นลูกค้าก็ต้องรบกวนรอ สักครู่สักพักนึงนะครับ
ดึง
ระหว่างนี้เราก็เอามาทำอาหารประกอบให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อน
นะฮะ
เมนูแรกอะไรครับ
โอเคเดี๋ยวให้เชฟเพิงแนะนำ
เมนูแรกเลยครับ
มึงจะได้เก็บเอาของไง
ก็จะเป็นไข่เจียวนะครับไข่เจียว แล้ว แต่ผมคุณสุครับ
ครับผม
แต่ผมขาดวัตถุดิบมานะ
ขาดอะไรบ้างเอ่ย
มันขาดหลายอย่างเลยฮะ
อะไรอย่าง
คุณต้องแนะนำแล้วในสวนว่า
ได้
คุณมีวัตถุดิบ
ก็
หรือ
ม
มีหลายอย่างไหมฮะ
ีหลายอย่างมีหลายอย่าง
พาท่านผู้ชมไปดูดีกว่าฮะว่ามีจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาหาผมที่นี่
ได้ มี มา เอาอะไรเพราะต้มยำก็ต้องมีข่ามีตะไคร้ใช่ไหมอ่ะ
ข่าตะไคร้ครับใบมะกรูด
ใบมะกรูด ไปเอาใบมะกรูดก่อนง่ายดี ไปเอาใบมะกรูดก่อน
เราจะไปเก็บใบมะกรูดกันนะครับ แล้วถือเสียมไปทำไมครับเก็บใบมะกรูด
เอาเดี๋ยวมา ขุดตะไคร้ไงครับ
โอเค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 
เดี๋ยวมะกรูดก่อนนี่มะกรูด
นี่ครับเก็บสดๆเลยนะครับเก็บสดๆ
มะกรูดเราก็มี มะกรูดต้องอ่อนๆใช่ไหมพี่เพิง
ครับแก่ๆก็ได้ครับ
เอาแก่ๆก็ได้เหรอ
ช่วย ช่วยอะไรนะอาสูอะ
ต้องเอาไปเยอะนะเยอะไปแล้ว
เดี๋ยวพอดีผมได้ลูกมือของผมนะครับ คุณหวาย ถือไว้ เป็นทั้งผู้ชมแล้วก็เป็นทั้ง ลูกมือด้วยนะครับ
ต้มยำไก่ท่าทางจะอร่อยนะ
เดี๋ยวต่อไปอะไรต้มยำไก่นะไก่เยอะมากเลย คุณหวายถือไว้ แล้วก็อะไรอีกครับเชฟ มะกรูดได้แล้ว
คือผมอยากได้พริกครับพริกมีไหม
พริกเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน นี่พอมีอยู่เดี๋ยวไปดูตรงนี้ โอเคพริกพอดีเก็บไปบ้างแล้ว
อืม
เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่าตรงนู้นเยอะกว่า
นำ
ไป
กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ฝากด้วย ท้ายเกม แจกของรางวัลแน่นอน ของรางวัลเป็นอะไร
มะม่วง
ของรางวัลเป็นอะไร
มะม่วง
โอเค กี่โล
3 โล
โอเคฟรีไหม
ฟรี
โอเค
หวานกรอบร่อน อะไรนะ พริกโอเคเราเก็บพริก เราจะเน้น ของเราจะเน้นของที่วัตถุดิบสดๆนะฮะที่เราปลูกไว้อะไรไว้เพื่อนๆก็สามารถจะ
ปลอดสารไหมปลอดสารไหม
ปลอดสาร 100% ครับ เพราะไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อยาไม่มีตังค์ซื้อปุ๋ยนะครับ จริงๆเราก็ดินมันก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเนาะแล้วก็ เราก็ ทำปุ๋ยทำอะไรไว้บ้าง
อ้าวมีมาหนึ่งคอมเมนต์แล้วครับจากพี่มนตรี
โอ้ขอบคุณมากครับพี่มนตรีครับ
13แล้วครับ13
ก็มีพริกแล้วก็
แบะ อย่างนี้นี่เทคนิค
พริก
โอเค
เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่จะได้ไม่เสียเวลาเราเก็บแบบเบาๆไปก่อน
โอเค ยำมันต้องใส่มะม่วงไหม
ใส่มะม่วงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่รู้ผม
นี่เดี๋ยวเอามะม่วงตรงนี้
ไม่แน่ใจ
มะม่วง อันนี้ก็จะเป็นมะม่วงที่จะเป็นของรางวัลนะครับเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ สดๆแก่ๆจากฟาร์มเรา3 กิโลเอาไปเลยแต่ณตอนนี้เอาไปเป็น
ฟรีใช่ไหม
ฟรีครับฟรีครับฟรีครับ
ค่าจัดส่งอะ
ฟรีครับฟรีครับ
ฟรีหมด
จัดไปจัดไปเอาไปสองลูกก่อน
โอเค
อ้าวลูกมือ มะม่วง แล้วก็ ยีราใส่ไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ยี่หร่า
อะไรวะตะแหน่
ยี่หร่าอยู่นี่
ยีรา
อันนี้มันไอ ใบโหระพา
ใส่ไหม ไม่ใส่ดิ
ไม่รู้ ไม่ใส่ดิ
ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะนี่ใช้
ต้ม ตะไคร้แล้วก็ข่า
ข่า ใช้ ดึงกันอย่างนี้เลย ของดีเรามีเยอะ นี่ใช้อ่ะ มือ
ขานี่ไปขุดข้างครัวเลยไหม
ขาไปดูก็แบบใกล้ๆดิ เหนื่อยตรงขานี่แหละ
พี่มนตรีถามมีกล้วยไม้แจกไหม
ไม่รู้ถามคุณเจ็บไหมลูก
<laughs> คลิปหน้าคลิปนี้ผมไม่ได้เอามา ตอนแรกว่าจะแจกไอ้สายม่วงทานซะหน่อย
นี่นะครับ ของเราก็จะปลูกไปทั่วบ้านนะครับสามารถที่จะ เข้ามา ประกอบอาหารได้เลย ข่าสดๆ ข่ามาแล้ว
เลียวดีจัง
ไอ้นี่มาแล้ว
เลียวดีจัง
จริงๆอะนะ มึงขุดไว้ก่อนก็ได้
ไม่เอาต้องอย่างนี้
ขุดไว้ก่อนก็ได้
ไม่เอามันไม่ดิบ
โอ้ย
มันต้องดิบๆอย่างนี้
ไหน อ้าว
โอเคครับ
ยอด 15 คนแล้วครับยอด15
เดี๋ยวเอาไว้
โอเค
คน
มีตอนนี้ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
โอเคครับ
พร้อมแล้ว
อันนี้จาก
ของเราเลยใกล้ๆนี่แหละรอบๆนี่แหละ
อ๋อโอเค
ได้สดๆให้เพื่อนๆดูสดๆ
วัตถุดิบเลย เอาละครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับไข่เจียว ตอนนี้ผม
ทำไข่เจียวไปก่อน
วัตถุดิบของเรานะครับ
เดี๋ยวผมไปล้างก่อนอันนี้เอามาแค่โชว์นิดเดียวไม่พอ
ใส่ตามใจชอบ
ไม่มีใครฟังกูเลย
นี่นะครับ
เพิ่งเทคนิคถืออย่างงี้มันจะได้เห็นนั่นแหละ เยี่ยม
นี่นะครับ
พร้อมแล้ว
อันนี้ ของเรามันจะแบบถ่ายทำเนี่ยในสวน ในฟาร์มนะฮะมันจะเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะฮะ อันนี้นะครับ เราใส่น้ำมันนะฮะกระทะร้อนแล้ว
อันนี้เราไม่ใช้แก๊สนะครับเราใช้เตาถ่านนะครับเตาถ่าน
ใช่ฮะ เพราะถ่านนี่จะ ผมว่ามันจะทำให้อาหารหอมนะฮะ
ครับ
ใส่น้ำมันลงไป
ไม่แล้วมันจะระเบิดรถผมไหมอ่ะ
โอ้ไม่
เติม
ผ่อนเสร็จแล้วไม่เป็นไร
ผ่อนมาแล้ว
ผ่อนเสร็จแล้ว
บุญโฮม
บุญโฮมอ่ะเสร็จยัง
โอ้โหหมดก่อนบุญเติมอีก
สบายงั้นพังไม่เป็นไร
งั้นยังไม่หมดดีกว่าพี่
<laughs> เดี๋ยวมึงไม่แนะนำ
ฮะเอา
มึงไม่แนะนำมา
อ๋อนี่
สวัสดีครับ
ได้รับเกียรติจากคุณบีนะครับเป็น
ครับผม
ที่หนึ่ง
ผู้สังเกตการณ์
ในที่ปรึกษาทางฟาร์มเราแล้วก็ผู้สังเกตการณ์มาดูนะครับแล้วให้คำปรึกษา
ครับ ครับ ครับ
เป็น
ต่างๆนานา
ที่สำคัญเคยให้เงินสนับสนุนด้วยครับ
โอ้บ่อยมากเลยครับทอง2 บาทเขาก็ให้มาแล้วครับคนนี้สุดยอด
<laughs>
เซ็นเช็คให้มาแล้ว
เอาคุณสนใจเชฟผมที่ครับ
ครับโทษ
โอเค โอ้โห
เดี๋ยวรอให้กระทะร้อนนะครับ
ครับ
นี่
หอมมากครับ เราใส่ไข่มดแดงไปแล้วนะฮะ
โหสุดยอดครับ
คุณสุครับ
ครับผม
ลองจุ่มน้ำมันดูดิฮะกระทะร้อนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่ามันร้อนแล้วล่ะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะกับสุศรีฟาร์มนะฮะตอนนี้เขา
เน็ต
หลายครั้งนะฮะที่เราขอเข้ามาในฟาร์มนะฮะ
16สด
เขาไม่เข้า
อะไรนะฮะ
16คนแล้ว
โอ้ สวัสดีสำหรับ16 ท่านนะทะลุเป้านะเกิน
ทะลุเป้าดิทะลุเป้า
เราตั้งเป้าไว้ 15 คน16คนใช่เยอะ
แล้วครับเกินแล้วฮะ 16 คนแล้ว
เย้
เกินเป้าแล้ว หลังจากเราติดต่อขอเข้าฟาร์มเขาเนี่ยยากแสนเข็ญนะฮะ
เราก็เลยต้องแอบเข้ามา
ไม่ให้
น้องน้ำโพสเยอะๆครับโพสเยอะๆ โพสซ้ำๆ แจกมะม่วงฟรีนะครับแจกมะม่วงฟรี3 โล
เดี๋ยวดูฮะน้ำมันร้อนยัง
ยัง
ไม่ฟงฮะยังไม่ฟง
เฮ้ยนี่ แล้วเสียงนี้มันจะเข้าไหมอ่ะ ลองเบาเสียงอันนี้
ไม่เข้า
ไม่เข้าใช่ไหม
ถ้าเกิดเข้าไม่
ไม่เป็นไร
ถ้าเกิดเข้ามันจะเอ็กโคแล้วนี่มันไม่เอ็กโค
ไม่เข้าแล้วโอเคโอเคโอเค โอ้โห
เห็นไหม มันไม่นี่
เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนแป๊บหนึ่งนะฮะ
ทำกันสดๆเลยนะครับ นะ
โอ้ต้องเพิ่มฐานไหมเพิ่มฐานไหม
เพิ่ม
ต้องเพิ่มฐานนะใช่นะ
เพิ่มหน่อยไปเตรียมถ่านให้ผมนิดนึง
พูดครับพูดครับ
เฮ้ย17ว่า
เรื่อยๆเรื่อยๆเบาๆยาวๆยาว
มันหันตาเตาเข้าลมไปป่ะพี่ลมมันพัดหนีหมดป่ะ
มันต้อง
เพิงครับแป๋วแป๋วแป๋วนี่เป็นเพื่อนคุณป่ะ
ต้องหลบป่ะ
ใครนะฮะใช่ใช่ใช่ครับ
แป๋วแป๋วมาคอมเมนต์ครับ
สวัสดีครับเพื่อน
ครับ บอกว่าจะ
กดไลค์กดแชร์นะครับ
จานเพิงหนีวัดมาขายของเหรอครับ
<laughs> ศึกแล้วจ้าศึกแล้ว
เอา
ตอน
โคนาหน่อย กดไลค์กดแชร์
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะให้ เป็นกำลังใจกับสุศรีฟาร์มนะฮะตอนนี้
แจกมะม่วงพี่
ตอนนี้นะครับสุศรีฟาร์มนะครับเขาก็ ทำ ของออกมาเยอะแยะมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาช่อนแดดเดียวของเขานะฮะตอนนี้ซึ่ง หากินยากมาก
ต้องเป็น pre-order ครับต้อง pre-order เท่านั้น
สั่งวันนี้
จะกินวันไหน
<laughs> เพราะ
หาได้วันละนิด limited edition นะครับคอนเซ็ปต์เรา
นี่ฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็จองไว้2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้แดกกันเลยครับตอนนี้
<laughs>
พอดีช่วงนี้ แดดไม่ค่อยดีฮะแดดไม่ค่อยดีเลยต้องพักไว้ก่อนแต่ยังไงก็ต้องพยายามทำส่งให้ลูกค้าทุกท่านนะครับอาจจะช้าหน่อยต้องขออภัยด้วยนะครับเราก็จะพยายามให้เต็มที่
แป๋ว แป๋วแป๋วถามว่าที่ไหนครับนี่ที่ไหน
บ้านคุณสุเลย
ครับ
คุณฉุยอ่ะคุณฉุย
สุสีฟาร์มสุสีฟาร์มครับสุสีฟาร์ม
สุศรีฟาร์ม
ผมมีหลายชื่อมีสุมีฉุยแล้วก็มีสุสีผู้ชายกินสุ
เขาถามว่าเป็นสถานที่เที่ยวหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ เป็นบ้านปกตินี่แหละครับก็แต่ว่าปกติก็จะมี ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าเข้ามา
มาทำไม
ก็เข้ามาดูเข้ามาซื้อเข้ามาจับจ่าย
อ่า แล้วก็มา
ฮะ
ปลาไง
อ๋อ ก็มาตกปลาบ้างอะไรบ้างแล้วก็มี
สินค้าของถ้าเราผลิต เรานำออกจากฟาร์มเนี่ย ของดีแน่นอนนะครับ ขนาดผู้ว่ายังต้องสั่งครับ
ใช่
สั่งไปกินนะ
ไม่รู้สั่ง
สั่งให้หยุดฮะสั่งให้หยุด
สั่งให้เลิกก็ที
<laughs> หยอกครับหยอก
เดี๋ยวรอให้ไฟร้อนเต็มที่ก่อนนะครับ คือตอนนี้ก็จะเริ่มไลฟ์สดแนะนำสินค้าของเราเรื่อยๆแต่จริงๆของเราก็ไม่เน้นการขายแต่เราอยากเน้นเผยแพร่วิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ของเรานะครับที่เพื่อนๆทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้อะไรได้เราก็จะเน้นการเพาะปลูก เนี่ยอย่างมะม่วงเรา
เยี่ยม
วัตถุดิบ
ก็ปลูกเองอะไรเอง
ไปได้สวย
ในฟาร์มใช่
ใช่ คืออยากจะเสนอแนวชีวิตอีกแนวหนึ่งที่สามารถที่จะ
สวยสวย
ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองได้อะไรได้นะฮะ
ในบ่อของพี่สุนะครับบอก
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของบ่อเรา
นี่กำลังไข่นะฮะน่ากินมาก
ขอโทษว่าผมนี่คือแฟนพันธุ์แท้ปลาช่อนเขานะ เนื้อหวานมาก อร่อยจริง
ใช่ครับ
อร่อยจริง อร่อยจริง
แล้วเราใส่น้ำตาลจะหวานยิ่งกว่านี้ <laughs> ไอ้หยอก
<laughs>
โอเคร้อนไหมฮะ
ได้
ได้นะฮะ
มานัดเอ๋ยมานะ
เดี๋ยว
เหลือ 20% นี่แบตกู <laughs> ทำไมมันพองเร็วจังวะ เมียกูเมื่อไหร่จะมาวะ
โอ้ย29แล้ว
เดี๋ยวระหว่างนี้
20 แล้วจ้ะ
พอดีกระทะเพิ่งจะตั้ง
เหลียวนี่20แล้ว
แล้ว
เอ้า
ไฟมันยังไม่นี่
20คนดูแล้วไลฟ์สด
ใช่ยอด ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลามาดูพวกเรานะครับแต่วันนี้ก็จะยาวๆไปเลยเพราะเมนูเรามี3เมนูเนาะ
ใช่ครับ
วันนี้มีทั้ง3เมนู
แต่แบตเราเหลือ 20ครับ
เริ่มแรก
เพื่อนบางคนอาจจะหาว่าพวกผมไร้สาระ ก็ตามนั้นครับ <laughs> เราไม่เถียงตามนั้นจริงๆฮะ
แล้วบอกเดี๋ยวเกริ่นก่อนวันนี้ไม่ได้นัดหมายกันเลยนะครับทีมงานมาแต่ละคนเนี่ยอยู่ดีก็มากันเฉยเราก็เอ้ยวันนี้มาหาอะไรทำสนุกสนุกกันดีกว่า เพราะปกติผมก็เริ่มจะไลฟ์สดอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะครับวัตถุดิบหลัก
อ๋อลืมแนะนำครับลืมแนะนำ
ทำเองไหมเนี่ย
ทำเองครับทำเองครับ
เอาเปิด
ปลาจากที่บ่อเรา
อันนี้ปลาร้าทำเองนะครับปลาร้าปลากระดีครับ
มาเลยครับ
ปลากระดี
นี่ฮะโอ้ยหอมมากเลยครับ
ปลาร้าปลากระดีนะครับปลาร้าปลากระดี เฮ้ยเดี๋ยวขอกลับบ้านบ้าง
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ ของเขาสะอาด
สะอาดครับ
ปลอดสาร
ครับ
นะครับ
ปลอดสารครับสารอาหาร
ใช่ครับ เอาละครับใกล้แล้วฮะ
ไปแล้วกันแล้วครับ
ร้อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะขั้นตอนการ
พี่ตีแซวทำไมกูต้องดูพวกมึงด้วย
ดูช่วยๆกันทำมาหากินหน่อย คุณเพื่อนลองเทสคิดครับผมมา
อ่ะ21คนครับ 21คน
เริ่มใช่ไหม
โอ้ยร้อนแล้วครับผม
กันแล้ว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 
22คนแล้วคนดู22คนแล้วเอาละครับ
ถ้านานกว่านี้มดคงขนไข่กลับบ้านแน่นอนนะครับ
แล้วแบตกูก็หมด
เอาละครับ
เอาละ
เอาครับดู
โอเค
หอมจังเลย
ยังครับ
กูร้อน
กูตื่นเต้นเฮียอะไรของกูเนี่ย
พอดี ไฟ มันเพิ่งจะร้อน
ทำไมเพื่อนๆถามกันมาเข้ามาว่าทำไมไม่ใช้เตาแก๊ส
เขาไม่มี
<laughs> ไม่มี ไม่มีครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดแบตหมดเดี๋ยวอาจจะสวิตช์กล้องนะครับ
นี่ครับ ตอนนี้ FC มา
เดี๋ยวแนะนำ FFC หน่อยฮะ
เนี่ย
น้องหวายนะ FC ผม นี่
Commentator เขาจะเป็นคนชิมอาหารทุกอย่างครับ
ตอนนี้ ผมจะพยายามสืบทอดจิตวิญญาณของผมให้ generation ต่อไปของผมให้ได้นะครับ
ถามเด็กฮะจะเอาไหม <laughs> ถามเด็กหรือยังครับ
หลานครับหลานสุดสีเอง
24 24
นานๆทีหลานจะสนใจ
24คนครับ24คนเอาครับ24คนแล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมฮะ ถามว่าทำไมต้องเข้ามาชม ชมหน่อยแล้วกันเนาะเข้ามาชมหน่อยแล้วกัน
อื้อหือดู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 
เริ่มแล้วมันเริ่มร้อนแล้วไงเมื่อกี้
นี่ครับ
อื้อหื
ไม่ร้อน
อ กูหิวข้าวเลยว่ะ
เฮ้ยหอมนะหอมนะหอมนะ
เออหอมแล้วหอมแล้วหอมแล้ว นี่ผมรู้แล้ว
25ครับ
นี่นี่
ใช่ใช่มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
นี่
27แล้ว27
โอ้โ
โอ
ดู
ห
เคโอเคโอเครันเลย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  โอเคโอเคโอเค
29 29
หิว หิวตอนนี้หิว
29แล้ว
ผมหิว
ไข่เจียวไล่โควิด
ไม่มีใคร
ไหวน่ากินไหม
ไม่มีใครตื่นเต้นกับกูเลยอะ
หอมไหมหอมนะ โอเค
กดไลค์เยอะๆครับกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้สุศรีฟาร์มนะครับ
ขอพักก่อนครับ
โยนโชว์หน่อยโยนโชว์หน่อย
ได้เลยครับ
หวานว่ายมานี่ลูกมาตรงนี้ลูก
หนู ออกแล้ว
มาอยู่ถึงอาลูก อันตรายลูก
โยนโยน
เดี๋ยว แป๊บนึงครับ
แบ่งโยนสักครึ่งหนึ่งได้ไหม อีกครึ่งหนึ่งก็เสียเซฟ
อยากให้ โยน กดไลค์ให้ผมนิดนึงฮะกดหัวใจรัวๆๆเลย
กดแล้วกดแล้ว
กดรัวๆยิ่งกว่านี้ได้ไหมฮะ
เพิ่มแสงหน่อยเพิ่มแสงหน่อย
หนูหลบนะลูก
มา
น้ำมันเยิ้มเชียว
ตีลูก นี่
นี่
ลูกพ่อ
อยู่นี่
ลูกพ่อ
น้ำมันกัน สีมันจะสวยมากนะฮะ
โอ้โห
ใช่ดิสีสวยดิ
แต่รถล่ะ สีถลอก เมนูแรก
แบตเหลือ15
จ้ะ นี่ไงเครื่องบีนี่ไงเหมือนกันไม่มีที่ชาร์จเหมือนกัน
ไม่เป็นไร ไม่
บอกได้เลยนะครับหอมมากเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสวิตช์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็ได้
ไข่เจียวยั่วๆจ้า
ใช้
โอ้โหสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับ
หอมจริงอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้หน้าตาน่าทานมากเลย
นี่ไงให้เพิงมาทำไง
นี่ โอ้โห
ถ้าเกิดมึงทำอ่ะ
แหมผมขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ผมอยากจะทำอาหาร
ด้วยความยินดีครับ
เข้าเฟรมหน่อยเข้าเฟรมหน่อยเร็ว
มานานแล้วแต่ ผมยังไม่กล้าทำ
เอ้
ขอบคุณมาเลยผมสบายใจมากเลย
ย
เดี๋ยวเราเตรียมช้อนส้อมเลยนะไว้
สุดยอดฮะ ถามว่าไข่เจียวที่ไหนก็มีใช่ไหมฮะ แต่ไข่เจียวที่สุศรีฟาร์มเนี่ยไม่เหมือนใครฮะ
ใช่
ไม่เหมือนตรงไหนครับ
คือเค็มกว่าทุกที่
ไม่เค็มหรอกครับเพราะว่าได้มดแดงไปหลายตัวอยู่
เปรี้ยว
เปรี้ยวแน่นอนครับตอนนี้
เปรี้ยวแทน
เปรี้ยวแน่นอนครับนี่เริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มฟื้นเริ่มขนไข่กลับบ้านแล้วครับ
อีกสักนิดนะฮะหลบนะจ๊ะหลบ
อ่า
เดี๋ยวกูดูแลหลานก่อน โอ้โห
โอ้โห
พอแล้วครับเดี๋ยวไม่ได้กิน หนึ่งเมนูผ่านไปครับผม
โอเค
ตบมือหน่อยครับ
โอ้สวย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  โอเคโอเคโอเค
นี่ถือหน่อยดิ ใครก็ได้ถือหน่อย
ถือพรีเซนเตอร์ครับผมถืออย่างนี้
ต่อไปนะครับ
ถือแบ้แบ้หน่อย
นี่
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ นี่ ไม่ต้องกลัวหกเดี๋ยวลุงเพิงไอ้นี่ใหม่โอเคเรียบร้อย
ไม่โกหกเราหรอก
อะไรนะ31คนดู
โอ้ย31ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก ตั้งแต่ผมทำ กับคุณสู่มาเยอะสุดก็5 คนนะ
ตากูจะไหล มีคนมาดูกูด้วย
เจ้าของเพจ
มีคนมาดูเราด้วย
โอเคครับต่อไปฮะยำไข่มดแดง
โอเค
เฮ้ยอ๋อคั่วกันนะ
ครับผม
อธิบายด้วยเชฟว่าต้องขั้นตอนยังไง
ทำไมเราถึงต้องคั่วฮะ อยากคั่ว
เดี๋ยว
ไม่ใช่ฮะทำให้มันสุก
เมนูอะไรนะครับ
ยำไข่มดแดง
ครับ แล้วทำไมถึงต้องคั่วครับ
คั่วให้มันสุกเนี่ยเพื่อให้แบบตอนนี้ฮะถ้ากินดงกินดิบไป
ใช่ใช่
โควิด
เดี๋ยวดราม่าโควิดฮะต้องหลีกเลี่ยง
เดี๋ยวมดแดงมีโควิด
อันนี้สู้โควิดเลยเดี๋ยวคลิปเราไปอ่ะผมจะทำไอ้เกี่ยวกับ สาร เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ชีวภาพหรือไอ้พวก ที่คุณสุเขาทำมาไม่ว่าจะเป็นไอ้ กันจากไอ้เตาถ่านนะฮะ
ครับครับมี
เขาเรียกอะไรนะ
น้ำส้มควันไม้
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 ก็มี
เฮ้ย32
ส้มควันไม้ใช่ใช่ใช่
32 ขอบคุณครับขอบคุณ
32 ดู
ใช่ใช่ใช่
นี่
แล้วก็ ปุ๋ย
ปุ๋ยเรามีหลากหลายมีทั้งปุ๋ยมูลไส้เดือนมีทั้ง
เนี่ย
จุลินทรีย์ปุ๋ยจุลินทรีย์หน่อกล้วย
เฮ้ย
สังเคราะห์แสง
ตามที่มึงบอก
เราก็ทำ เรื่อย
ตามที่มึงบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลย
ๆนะ
ว่ามึงอยากจะทำอาหารโชว์
ใช่ใช่
ได้ทำจริงด้วย
เอานะครับอันนี้คือเรา เอามีดผมไปครับ ไม่เป็นไรครับ
นั่นแหละ
ดูการซอย อ้าวนิ้วหาย
ประเด็นคือมดแดงนี่เดือนกันเกลื่อน
นี่ผู้ช่วย
พอแล้วไหม
พอก่อน
อันนี้ยกลงไว้ก่อน
อืม
โอเค
เฮ้ย แบตเหลือ13
เรา
ยังได้อยู่
ต้มน้ำร้อนไว้รอเพราะเราจะต้มปลาช่อนต่อ
เยี่ยมเทคนิค
อืม
มันจะได้เข้ากล้อง
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
โอเคนะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย32อ่ะ
อืม
ผ่านนะผ่าน มันขึ้นขึ้นลงลงแต่กราฟขนาดนี้โอเค
อันนี้นะครับ เราหลังจากการคั่วให้ร้อนแล้ว
เอาไม่มีใครชิมเลยอ่ะนั่น
พักไว้ก่อนฮะพักไว้ก่อน แล้วเราเก็บกระทะกันครับแป๊บหนึ่งอันนี้ง่ายๆ ครัวสูสีฟาร์ม สูสีฟาร์ม
นี่
เดี๋ยวชิมทีเดียวเลย
เอ้าไม่โยนเหรอเทวทัพบินอ่ะ
ไม่โยนไม่โยน
ไม่โยนครับเราไม่โยน
กระทะยืมเข้ามา
สีฟาร์ม
กระทะยืมเข้ามา
อันนี้คือ ระดับ CEO นะครับเนี่ยที่เห็นด้านหลังนั่นนะครับอาแตนหน้าแตนนะครับ
มีดขาวๆผมไม่ได้ครับ
นั่นไงอยู่ข้างหลัง
นะฮะ
โอ้โหมดแดงกัด
มดแดงยุบเลย
ขอบคุณครับ นี่ คุณอาของเราฮะ
ออกทีวีไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ออกทีวีไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ออกไปแล้ว
นี้เราก็ เตรียมส่วนผสมนะครับ พอก่อนนะฮะ
เผลอแม่งฝีมือ อีห่า
เราได้มืออาชีพมา
สุดยอด หมด
อุ้ย
คือมั่นใจว่าเราได้กินของอร่อยอ่ะ
ไปเกาให้หน่อยไปเกาให้หน่อยเกาให้หน่อย
ออกกล้องได้ไหมครับเนี่ย
เกาให้หน่อย
เราทำเมนูของมดแดงเนี่ย ทนหน่อยนะครับ
เอ๊ะเราตั้งโต๊ะตรงไหนเนี่ยเรา
นี่ไง
โอเค
เออ
ระหว่างที่เราทำยำ ไข่มดแดงหรือก้อยฮะถ้า
โคนาหน่อยดิ
อีสานนะฮะ เราตั้งน้
แจกของฮะแจกของ
ำรอเลยนะฮะเพื่อต้มยำ
แจกของฮะแจกของฮะ
ต้อง
ปลาช่อนต่อไป
ให้กดไลค์กดแชร์
เออนั่นแหละมึงต้องปล่อยมาบ่อยๆพวกเนี้ย
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันเป็นกำลังใจให้พวกเราและเราก็จะมี
capture หน้าจอมาให้ดู
capture หน้าจอมาให้ดูด้วยแล้วเราก็จะมีการสุ่มจับของขวัญวันนี้ก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้หวานกรอบร่อนสุศรีฟาร์ม3 กิโล
3 กิโลทีเดียว
ส่งฟรีทั่วไทย
เยี่ยม
ส่งฟรีทั่วไทย
สุสีไม่เคยให้ใครกินฟรีครับ
ปกตินี่น้อยคนมากน้อยครั้งมากนะครับ แต่วันนี้เราทุ่มเต็มที่ครับ โอ้โหนี่ไหลเลยอ่ะ
เราใส่หมดเลยไหมเราคั่วใส่หมดไหม
แล้ว
หรือเราไว้ใส่ต้มด้วย
ยำยังไงยำยังไง
ไม่
อันนี้ยำนะ
ต้มยำเราเอาตัวมดใส่ก็ได้นะเพราะเราเอาแค่ความเปรี้ยวมาเฉยๆนะ
ก็ได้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 
เอาไหม
เอาคั่วเพิ่มไหมล่ะ
คั่วเลยมาคั่ว
คั่วเลย
เอากระทะมาดิ
เพิ่มเลย
กระทะเอารอเดี๋ยวรอทิ้งไว้ให้เย็นแป๊บนึง
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์
เออน่ะย้ำบ่อยๆไม่เป็นไร
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา
มาพี่
เชิญคุณบีครับคุณบีเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ผมก็มาแล้วช่วยผมหน่อยแล้วกันนะ
ช่วยกันทำมาหากินฮะ
ให้เชฟ
ดูไอ้ สีดำอะไรคัดออกผมนิดนึง
ฟาร์มนี้ดีนะครับถ้าเกิดใครมาเที่ยว โดนใช้ทุกคน
นี่ถ้าเราไม่ได้ไลฟ์สดเราก็คงได้แบกเสาครับวันนี้เพราะเขาแพนไปแล้ว
เป็นลูกมือ
เขาแพนเสาไปแล้ว
เดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จไลฟ์โชว์เสร็จก็จะชวนไปแบกเสาต่อนะ
เอาไม่
ไม่เราทำถึง3 ทุ่มเลยฮะ
ทำทุ่มเลยครับ
เมนูเราเยอะวันนี้
ดึงเชง
ดึงเชง
คือเขาแพนไปแล้วครับแบกเสา
ดูนี่ครับดู
ของแท้เลยครับ
น้ำลายไหล ขอจกปลาร้าก่อนได้ไหม น้ำลายไหล แม่มันเลียวดีนะ สุดยอดอะ
เดี๋ยวรออีกชุดหนึ่งฮะเนาะเราเพิ่ม
อ้าวเดี๋ยวผมไปหั่น ล้างข่าตะไคร้เพิ่มเพราะเมื่อกี้นี้เอามาเพิ่มอันนี้ไม่พออันนี้แค่โชว์
อีกประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องนะครับผม เดี๋ยวมี EP 3อันนี้ EP 2เนาะ
ครับผม
เฮ้ยกดไลค์กดแชร์สิกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสุศรีฟาร์มกับทีมงานของพวกเรานะฮะ ยังไงติดตามกันสักนิดนะฮะทนนิดนึง
เดี๋ยวเบรกแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนกล้องก่อนเนาะ
ครับเดี๋ยว ช่วงนี้เดี๋ยว พักเบรกกันสักช่วงนึงนะฮะเดี๋ยวให้เราเตรียมของเตรียมอะไรเดี๋ยวเรากลับมาดูวิธีการยำกัน
ตอน3ครับผม
ตอน3เดี๋ยวเจอกันครับ